สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็อยู่กับสกินใหม่ของตัวซูก้านะคะ หรือว่าน้องแพนด้าของเรานั่นเองก็จะเป็นกิจกรรมสายฟรีนะคะ ทุกคนก็คือจะมาสอนรับสกินแพนด้ากันไปแบบฟรีๆนะคะ เดี๋ยวก็จะมารีวิวสกินให้ดูด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับสกินตัวแพนด้าคือน่ารักมากทุกคนนี่ประมาณนี้นะคะโอเคค่ะโดนใจใครหลายๆคนมากตอนแรกเราคิดว่าจะแบบมาขายหลายคูปองอะแต่คือเป็นสกินระดับ limited สีส้มคือดีมากนะคะ แล้วก็สายฟรีแบบเรานี่ก็คือไม่ควรพลาดเลยนะคะ คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม ROV หรือว่าสายฟรีอะไรใหม่ๆนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆเลยนะอะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับสกินแพนด้าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าอะ นี่นะคะนี่ดูดิทุกคนมีเอฟเฟกต์ด้วยนะสำหรับตัวแพนด้านะคะ เรามาดูวิธีรับกันเลยดีกว่านะคะมา
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น TV7 เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอนสกิน rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย กดคลิกเข้ามาตรงหน้ารวมกิจกรรมนะคะ กดคลิกเข้ามาตรงนี้เลยนี่นะคะ จะเป็น 30 กคล็อกอินรับซูก้าเลยแล้วก็ทำการกดลงทะเบียนตรงนี้ไปนะคะ ลงทะเบียนรับสกินฟรีลงให้หมดเลยนะทุกคน นี่แล้วก็จะเป็นการเปิดการแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็จะได้เป็นดอกกุหลาบมิตรภาพกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือง่ายๆแค่นี้เลยแค่มากดล็อกอินนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามารับสกินได้อีกทีนะคะ ในวันที่ 30 กรกฎาคมนะคะ ก็คือสิ้นเดือนนั่นเอง ส่วนจะเป็นกิจกรรม ROV Day เนี่ยก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่ 19 นะคะ จนถึงวันที่ 8 หรือจนถึงวันที่ 6 เดือน 8 นะคะ เดือนสิงหาคมนี้ก็จะมีหลายกิจกรรมนะคะ มีปลดล็อกสกินฟรี อันนี้เราได้ทำคลิปไปแล้วนะ ก็จะมีซื้อเยอะลดยับนะคะ กิจกรรมยังไม่เปิดนะ เดี๋ยวรอกิจกรรมเปิดเราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะสำหรับซื้อเยอะลดยับกับ ROV Day นะ แล้วก็กิจกรรมที่เปิดแล้วก็จะมีคีล่านะ โดยการสะสม 2 ชิ้นนะคะ หูฟัง 2 ชิ้นในการแลกสกินนะคะ แต่ก็คือใครได้ชิ้นเดียวก็จะแลกเป็นอีโมจิได้นะ แล้วแต่นะคะ เราจะแลกเป็นสกินแล้วกัน แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ เป็นเด้งยับรับเอฟเฟกต์นะคะ ก็คือเดี๋ยวมารอเปิดนะ กิจกรรมก็เปิดวันที่ 22 นะคะ จนถึงวันที่ 5 นะ เดี๋ยวเรากิจกรรมเปิดนะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ สามารถเชียร์ทีมไทยได้นะคะทุกคน ปึ๊บเรามาทำการกดรับคะแนนก่อนไหม เราน่าจะรับไปแล้วนะ ก็ คือเขาแข่งกันเรื่อยๆแหละ ก็ใครสะดวกดูก็มาดูกันนะคะทุกคน จะได้เชียร์ทีมไทยให้ได้แชมป์กันไปพร้อมๆกัน แล้วก็สามารถฟังเพลงตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถแชร์กิจกรรมได้นะคะ ถ้าเราแชร์กิจกรรมใช่ไหม เราก็จะได้เป็น 100 เพชรแดงกันไปแบบฟรีๆเลย ตรงมุมขวาล่างนี่เป็นอะไร เป็น skin ตัวคีร่านะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์นะ เป็น skin ระดับ limited เขียวนะคะ โอเคค่ะ คือว่าดีมาก แล้วมันมี skin อีกหนึ่งตัวนะคะ ทุกคนที่ยังไม่ได้แจก เป็นตัวอะไรไม่รู้ เราไม่แน่ใจนะว่าเป็น skin ของตัวอะไรอะแต่เราได้ทำคลิป spoil ไปอยู่นะ นี่ตัวคีร่าก็เป็นประมาณนี้นะคะ แจกฟรีกันจุกๆไปเลยนะคะ 2 ตัว เดี๋ยวเรามาทำการปลดล็อกแล้วก็ทำคลิปไปแล้วนะ มาตรงนี้นะคะ รางวัลหลังอัปเดตก็คืออัปเดต patch ใหม่วันที่ 19 นะคะ นี่แล้วก็มาแลกได้นะ ก็สามารถแลกเป็นโปรไฟล์นะคะ จะเป็นโปรไฟล์ Panda Your Boy TJ นะ แล้วก็จะมีอีโมจิอัลเดนะคะ แล้วกับเอฟเฟกต์สังหารถาวรหรือว่าคุณจะแลกเป็นรูปโปรไฟล์ตัว Kaine นะคะ มันก็จะแบบซูมให้มันเห็นชัดตรงนี้แลกไปเลยนะคะ แล้ววิธีเก็บตรงนี้นะคะ กล่องปริศนาเนี่ยเก็บยังไงนะคะ กดเข้ามาตรงนี้นะคะ กิจกรรมเช็คชื่อกดคลิกเข้าไปเลย ทุกคนนะคะก็จะได้เป็นกล่องไอเทมปริศนานะคะ คนละ 1 กล่องคนละ 3 ID ละ 3 กล่องกันตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาล็อกอินแล้วค่อยรับกันนะคะ ทุกคนง่ายๆเลยถือว่าแลกได้ทุกอันแน่นอนนะคะสำหรับกล่องก็จะได้ทั้งอีโมจิโปรไฟล์แล้วก็เอฟเฟกต์สังหารถาวรสวยมากนะคะ เดี๋ยวเรารอล็อกอินให้ครบ 10 วันเราจะได้แลกเป็น skin ตัวคีร่ากันนะคะ เดี๋ยวเราว้าไปสู่หน้ารีวิว skin ตัวแพนด้ากันเลยดีกว่า โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้อยู่กันที่หน้ารีวิวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วโหมดทดลองฮีโร่นะคะเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีปกตินะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ การโจมตีปกติก็จะเป็นสีประมาณนี้เลย นี่ประมาณนี้นะคะ สวยมากต่อไปเป็น skill ที่1นะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่มาดูนะคะ skill ที่1ปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บ skill ที่1นะคะทุกคน เอฟเฟกต์สวยมากต่อไปเป็น skill ที่2นะคะโอ้โหดูดิอุ้ยสวยมากแบบ คุ้มค่ามากนะคะกับ ROV สายฟรี patch ใหม่นะคะนี่ ทุกคนดูดิสวยมากตรงนี้เลยนี่ประมาณนี้นะคะสำหรับ ตัวแพนด้านะคะนี่ปรึ๊บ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  ปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บนะคะ แล้วก็ดู ultimate กันปึ้งโอ้โหดูดิทุกคนยำกระหม่อมกันไปเลยทีเดียวปรึ้งนะคะ ประมาณนี้ปึ้งประมาณนี้นะคะ ปรึ้งปรึ้งเดี๋ยวเราไปลองอันนี้กันดีกว่ามา แบบ มันต้องตีให้ครบ5 stack ใช่ไหมไหนเดินออกมาสิ นี่เดี๋ยวรอเดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสมมติว่าไปเล่น ตีป่าตีคีไปอย่างนี้นะคะ คือ นี่ ย่ำกระหม่อมกันไปเลย นี่ปรึ๊บ ปึ๊บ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 เดี๋ยวเราขอ อัพทองก่อนนะ จะได้เอาเงินไปซื้อของนะคะทุกคน ปรึ๊บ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 นี่ ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะ เวลาเล่นนี่ทุกคนดูดิ อันนี้เรามาทำการเดี๋ยวลองปิดก่อนนะ ปิด AI นะคะ เราจะเพิ่มอัพเวล ให้เผื่อเวลาเล่นนะ อัปเกรดนะคะมา 15อย่างเนี้ย โอเคค่ะ 15 สมมติว่าเราลองตี เนี่ย มันก็จะเก็บ stack เนี้ยนะ 5 ประมาณ 5 อัน แล้วก็ เนี่ยปึ๊บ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  หนึ่งหนึ่งเอา หนึ่งตึ๊ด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  นี่ปึ๊บประมาณนี้นะคะสำหรับ skin ตัวแพนด้าทุกคนดูดิ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ มันก็จะเนี่ย นี่ทุกคนเห็นเอฟเฟกต์กันไหมสวยมาก ก็แค่เข้ามา login นะคะ ลงทะเบียนรับกันไปเลย คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ชอบช่วยกันกด แชร์กดไลค์ตามกดเปิดกระดิ่งนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ